ก็สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเนาะ นี่ก็เป็นตลาดนัดชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์นะครับนี่ครับ ตลาดเพิ่นก็มีอยู่อาทิตย์ละ2 วันนะครับ ก็คือวันพุธนะครับ แล้วก็อีกวันก็คือวันอาทิตย์นะครับผม นะครับวันอาทิตย์ก็จะชนกับตลาดปลาขาวนะครับเนาะ แต่ตลาดนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ปานกลางนะครับเนาะ เป็นตลาดชุมชนของบ้านโนนสมบูรณ์ครับที่กากเส้นไป น้ำยืนนะครับ เส้นเดชอุดมน้ำยืนนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านในว่า มีอย่างแน่ที่น่าสนใจนะครับผม ต้องหมูย่าง20 บาทนะครับเนาะขายดีครับจะเบิดเราเนาะมาสากระเบิด นี่ครับ เราก็ไปทุกตลาดแล้วครับหมดนะครับ สุดยอดนะ
จำไหนวะ
เปิดหน้ามึง
น้องนี่
ครับบ้านตองเด้อไปเห็นกันอย่าลืมอุดหนุนนะครับ มื้ออื่นกับเราจะนาทีไปบันม่วงแหละบันม่วงกับบัน สีไทยย่างแต่2 บาทนะครับ
ขายดีหลาย
ขายดีแห้งอาเชียบใหม่นี่เขาจองไปนะ มือคือหอมไหมเนาะปลาหมึก
<laughs>
<laughs> ขายดีบ่
ค่ะเรื่อยๆอ้าย
บ่
ให้แนมคนหลายยางไปเวท
งานแต่เป็นเนาะ มือไม่ใส่ก่อนเหรอ
คือลูกเขามันกลาง
เอาบันกลาง
แม่
เออแมนอยู่เนาะ บันบกหมู่14
มันโบกกันบ้านเสา
นี่ครับ เป็นร้านปลาหมึก
บาทจ้า
ร้านยำ
มี5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทเนี่ย ขายดีดีเนี่ยอันปลาหมึกเรากับไอ้ยำเสียบใหม่แล้วนะ คนบางเดียวเต็มเลย นะครับ ประมาณโอ้ยเนาะ
บอกเป็นจานนี่50ครับ
สุดยอดเนี่ยนี่ ยำ
มีแต่น้ำเต้าเท่านั้นเลยนี่
ยำ
ก็มี
แต่ใหม่ละ
หมูก็มี
ใหม่ละ10 บาท ใหม่ละ10 บาทด้วยนะ
ครับใหม่ละ10ครับ
ไอเบียร์ยำสมปี
เอาแม่เอามือกันเลยครับ
ขายดีแห้งเนาะขายดีป่ะมือนี่
พ่อได้ขายอยู่ครับ
ก็พ่อได้ขายนั่นคือสิเบิร์ดแล้วนี่ กันว่าขายดีกันสิว่าขายดีว่า <laughs> พ่อได้ขายจนสิเบิร์ดแล้วไง
เบิดแล้วครับใกล้สิเบิดแล้ว
เออแต่ว่าขายดีแล้วไม่ได้นะแต่ว่าขายดีเด้
ครับขายดีครับ
ขายดีเนาะ
ใส่น้ำไปเลย
อย่าลืมนะครับ น้ำจิ้มเรานี่เป็น signature ว่าเป็นน้ำจิ้มที่เป็นยำที่เปรี้ยวนะ ยำตลาดที่รสชาติจี๊ดจ๊าดนะ
ยำเป็นบ่แม่น
อย่าลืมนะครับไอเบียร์
อ้าว
ยำสมปีนะครับ จะเห็นเรา หลายทุกตลาดแหละ จำนานแล้วได้เห็นไอเบียร์
ค่ะ5 บาท
เราจะไปคุยกันกับไอ้นี่ครับร้านใน ปลาหมึกเราเลยล่ะ สุดยอด โอ้ เป็นอย่างอีก ขายดีหลายจนหมามากัดกันใส่โอ้ สงเงิน
ได้เลยไหมคะ
<laughs> วัยรุ่นตีกันใส่วัยรุ่นตีกันใส่ตลาด
ไปหลุนตีกันค่ะ
ครับไปปลาหมึก ใหม่ละ10 บาทเนี่ย
5 บาท
เฮ้ย5 บาท
จะมี5 บาท10 บาท
อันนี้5 บาท10 บาทนี่
แมนตัวนี้5 บาท
โอ้นี่5 บาทบ่นี่
แมนค่ะ
ห่วยยังมีใหม่ละหาตัวนี้
นี่
เออ
เราบ่เสียใจแล้ว
โอ้
เดี๋ยวผมจัดให้
ย่ำสั่งไอ้เด้อขันอยากได้เพชรแล้วก็จะจัดให้แล้วว่าเด้อนั่นเด้อไอ้เบียร์เราสั่งอยากได้จีจ้าก็สั่งได้ เติมพริกได้ ขายดีแห่งนะพี่น้อง ร้านนี้ บ่แม่นว่าอยู่ดีขายดีแต่มันต้องมีสูตรเด็ดคือน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มยำเราน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาหมึกเราลองมาชิมมึงด้วยไปเห็น ว่ามันสุดยอดนะครับถือว่าเด็ดรสเด็ดจีจ้า ไอ้ถูกใจวัยรุ่นนะ <laughs> เห็นมาส่งไอ้วิธีด่านล้างกันเลย จีดจาดดีลูกค้ากระไร ใหม่ละ10 บาท ยำไม่ฟรี น้ำใหม่ก่อนละ10กันปะดิ
ครับ
ก่อนละ10กันเนาะ ทุกอย่าง10 บาทดินะ ยำฟรี ไอเบียร์ยำสมปี ถังใหญ่ๆนี่เกือบเบิดเนาะ
ครับเนื้อกับเพื่อนครับ
<laughs> บ่
ครับคือวันนี้เมียผมเบิดครับ
โอ้ ตรงที่ผมถังน้ำจิ้มแล้วบอกใหญ่เลย ป่วยคือกันเลย สุดยอดวิเท่าไหร่ละแม่50 บาท อ๋ออยู่สวนบ่นี่ โอ้ สุดยอดเลยวะ50 บาทแบบง่ายหนึ่งไหมที่หนึ่ง นี่ครับ บรรยากาศนะครับตลาดนัด ชุมชน บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ
แต่ว่าทรงทวนกับแบบแพงเลยแต่ว่า
ไก่ย่าง10 บาทนะครับ
ลงเป็นตายานนะ
ไก่ย่าง10 บาทของแม่เอ็มครับเนาะ ไก่ย่าง แม่เอ็ม10 บาท <laughs> ขายดีป่ะแม่มือนี่
อ้าว
ขายดีป่ะ
ไปจะเบิดแล้วนี่
ว่าเดี๋ยวทำนี่ที่กันนะโอ้ย ยอดเนาะ
ฮะตอนไหนก็ศูนย์ยุทธไทยแต่บอก
โอ้
ผมก็ซื้อ30กับ60เหรอไป ต้องเอาศูนย์ไทยไปเนาะ
โอ้ พ่อค้าคือตาลอยแต่ว่า
ตามือลอยได้สองดอก
<laughs> มือลอยคือจังหูจังว่าตาลอยเป็นปกติได้หมดนี่ ผิดปกติเปล่าเนี่ย <laughs> ครับซาลาเปานะครับ
ไอ้เข้มเนี่ย
วรรณภานะครับซาลาเปานะครับเห็นทุกตลาดกันอุดหนุนเด้อ โอ้ ขายผักนะครับมีขายผัก ช่องนี้ก็มี ขายกับข้าวด้วย
ข้าวนะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
ว่าเลือกแค่ดีบ่ ถุงละ20นี่ครับ
เงินถึง
แกงถุง
40จ้า
ถุงละ20ถุงละ20 บาท บ่แพงเด้ ถุงละ20 บาท
ลืมข่าว
<laughs> นี่ครับ คุณแม่ก็ขายไอ้ ถุงละ20 บาทตามตลาดนัดเนาะ มื้ออื่นไปขายใส่เนาะแม่
มื้ออื่นมันย่างทั้งโค้ง
บัญญาทั้งโค้ง
มันยางค่ะ
อุดหนุนใดเนาะบัญญาทั้งโค้งวันศุกร์ไปใส่กันนะ
วันศุกร์หยุดราชการ
มายุดราชการอีกโอ้
วันเสาร์ที่ไปบันบก
อันซาบันโบก นมยังหน่อยเนาะ โอ้ คือเก็บยุงยางยุงยางเลยบัดนี้
เบิดแล้วอ้าย
โอ้
เว้นนะครับ
รู้มแล้วเนี่ยนี่ คันมาพอแบบเก็บแน่นี่มื้ออื่นก็จะลืมไปอุดหนุนอยู่ปันไอ้ย่างทั้งโค้งไงเนี่ย โอ้ขายดีดีนะ เวิร์ดแล้วครับขนมร้านนี้ ไอ้ขนมไอ้ ยังเออไข่เต้า ลืมซื้อไป พอท่านมันจะ
เมื่อก่อนเรียน
แน่นอนเลยครับ เบิร์ดแล้วเด้อเนี่ย มันแสบไหมอ่ะเบิร์ดเลย
ไอ้เฮ็ด
โอ้ หนึ่งอย่างอ่ะนี่
อัน
คือหอมแท้
คือว่าอย่าง
ขนมปัง <laughs> หนึ่งอย่างขนมปังเนาะ
ขนมปังไส้ทะลักค่ะ
โอ้ขนมปังใส่ทะลักจะแสบแต่วะขอจักบาทอะแม่10 บาทบ่ ขายย่ำขายลาบเป็ด โหดแห้งละ ขายใส่มืออื่น
มันย่าง
มืออื่นบันย่างตั้งโค้งเด้อเขาอยากกินนำไปกินได้
ใต้ต้นสะเดา ริมถนนใหญ่
ใส่ต้นกระเดา
ใต้ต้นสะเดาริมถนนใหญ่
ริมถนนใหญ่เลย
ท่านย้อนยังจากของตื่นสวย
รู้สึกว่ามูนี้คนหลายนอกจากขายดี ขายลาบเป็ดลาบหมูตัวนี้ อย่าลืมอุดหนุนนะครับเด้อมือบันตามที่บอกแล้ว โอ้ เวเฟอร์ ทาโกยากินะครับ กับบรรยากาศ นะครับของตลาดนัด ชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์นะครับเนาะ ทาโกยากินะครับตัวนี้ขายดีบ่เนาะมื้อนี้
เขาได้ขายอยู่ค่ะ
บ่ พอได้ขายจนสิเบิดแล้วไหม
หมดแล้วค่ะ
เบิดจังนั้นบ่แม่นพอได้ขายแต่ว่าแต่ว่าขายดีเนาะคันแนวนี้
จ้า
ใช้คำว่าขายดีได้เลย หมดนะครับตามเหลือแค่นี้เด้อ มื้อนี้ไปขายแต่บันย่างบ่
ค่ะ
บันยืนนำไปกินแต่บันย่าง ตามท่านดูนี่เนาะ โอ้ยเอ็มว่าอยู่ชุดกันน้ำย่างก็มาซื้อแน่ว่าดิ กลับมาขายอยู่ชุดพอเลย
มาอยู่สุดตัวมามีบรรยูมาอยู่สุดขาย
บ่ ขายยังแน่ล่ะนั่น ไปยังแน่ล่ะมาขายจ้ะ
หลายอยู่ยางก็มี
บ่ บักยางยังก็เป็น
ยางบา
ยางบาน นี่ครับบรรยากาศที่อยู่ในโดมก็เป็นแม่ค้า ของหมู่บ้านนี่แหละส่วนใหญ่ พืชผักทางการเกษตร ผลไม้ตามบ้าน เอามาขายกันเนาะ อีหยังคือใหญ่แต่นะ
ลูกเต้าค่ะลูกเต้า
คือหน่วยใหญ่แต่ว่า
เอาหนูออกกล้องนี้
เอาเพลยังกินนะใหญ่ปะนี่มั้ย
ฮะ
เนี่ยทำอะไรกินเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะ
เอาไปลวกจิ้มพริกอร่อยมันใหญ่เฉยๆแต่มันไม่แก่มันแข็งไอ้มันอ่อน
โอ้ ก็ใหญ่เกินไปจิ้มอะไรขนาดนี้
เอาไปผ่าไง
กินทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ครับเป็นตลาดเนาะตลาดใน ชุมชนนะครับด้านในตรงนี้จะเป็นขาย พืชผัก ของ
ไอ้แน่นี่
ฮะ
งาม
มันงามอยู่มันใหญ่ มันใหญ่เลย โอ้ <laughs> ก็ใหญ่เกิน ได้ปุ๋ยดีแท้คือหน่วยใหญ่แต่ว่า
โอ้ยปุ๋ยใส่หน่อสิค่ะ
ไม่ใช่ปุ๋ยมันสิใหญ่ปะนี่เนาะ
ก็ใส่แน่อยู่ดอกทั้งใส่นั่น
<laughs> นี่ครับไอ้บางน้ำเต้าใหญ่เด้อของคุณยายหน่วยจักบาทเนี่ย
15 บาท
โอ้โห
เป็นอย่างไร
คือหน่วยใหญ่เลยดอกที่5 บาทหน่วยใหญ่แห่งนั้น โอ้
เนี่ยจังหน่วย
โอ้เจ้าใครจะซื้อไปเฮ็ดหยังกินอยากซื้อไหน บางน้ำเต้ามันใหญ่แห้งครับ สุดยอดนะมาซื้อเด้อพี่น้องไว้อยากมาซื้อน้ำเต้าใหญ่15 บาทเท่านั้นเด้อ ซื้อซอยแล้วอยู่จะผมจะซื้อไปหยังเนาะ น้ำเต้าครับน้ำเต้า ครับ ครับ ตอนนี้ครับก็อยู่ตรงนี้ตรงเป็นล็อก ตรงกลางเลยนะล็อก ตรงกลางเลยนะครับ มีโรตี กับพืชผักแล้วก็กับข้าวนะ ส่วนใหญ่นะครับเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นพามาเดินชมตลาดนัดชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์นะครับเนาะ ก็ย้ำอีกทีครับตลาดก็มีทุก วันพุธและวันอาทิตย์นะครับ2 วันต่อ1อาทิตย์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ คนถือเบิ้งไม้นะครับก็อย่าลืม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ เจอผ่านคลิปใหม่ผมจะลงครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้นี่ครับผมเจอกันตลาดหนาเป็นตลาดสักคันกับคอยติดตามนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม